เร่งผลกรรมเฮ็ดจั่งใดให้ได้ผลเร็วถ้าไผสักคนหนึ่งอยากให้ผลกรรมที่เฮ็ดไว้ส่งผลเร็วๆนี่อยากเห็นผลไวบ่ต้องท่าโดนพระพุทธเจ้านี่เพิ่นได้ทรงแนะนำว่าให้เจริญสมาธิให้ถึงระดับฌานตั้งแต่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจนถึงจตุตฌานอากาสานัญจายตนะแล้วก็วิญญาณัญจายตนะฌานอากินจัญญายตนะและเนวสัญญาณสัญญายตนะฌานฌานทั้งแปดนี้เป็นสมาธิระดับสูงที่เฮ็ดให้จิตตั้งมั่นละเอียดและสามารถเป็นเหตุให้ผลกรรมส่งผลในขณะที่เฮากำลังเฮ็ดสมาธินั้นเลยในตอนนั้นลองคิดเบิ่งนะครับท่านผู้ฟังแค่เฮาหูลมหายใจเข้าออกอย่างมีสตินี่ก็เป็นบุญอันยิ่งใหญ่หลวงนับประมาณบ่ได้แล้วพระพุทธเจ้าเพิ่นก็ยังตรัสว่าการหูลมหายใจของเจ้าของนั้นเป็นห่วงบุญอันยิ่งใหญ่แท้เด้อันนี้อ้างมาจากพระไตรปิฎกอานาปานสติสูตรการเอาจิตมาตั้งอยู่กับกายเอิ้นว่ากายคตาสตินี่หรือว่าการระลึกรู้กายคือการเจริญสติในท่าทางบ่แม่นว่าสิเฮาสิยืนเดินนั่งนอนโดยเฉพาะอานาปานสตินี่หรือการหูลมหายใจเข้าออกนั้นเฮ็ดได้ทุกอิริยาบถบ่แม่นว่านั่งสมาธิอย่างเดียวได้กำหนดอยู่ที่จิตของเฮาอย่างเดียวยืนเดินนั่งนอนกินดื่มสมาธิเฮานั่นแหละคือบุญกุศลเพราะฉะนั้นจิตที่ตั้งมั่นดีแล้วย่อมเป็นเหตุไปสู่วิมุตติได้เลยในเวลาทันทีนั้นถ้าเฮาอยากสมปรารถนาในทางโลกต้องสร้างเหตุให้ถูกต้องหลายคนปรารถนาความสำเร็จความร่ำรวยอยากมีทรัพย์อยากมีชื่อเสียงอยากมีอายุที่ยืนยาวอยากไปสวรรค์มันได้แค่เพียงแค่อยากเท่านั้นเด้แค่เฮาปรารถนาอย่างเดียวเท่านั้นมันบ่พอดอกพระพุทธเจ้าเพิ่นได้ตรัสว่าถ้าเฮาต้องการความปรารถนาในทางโลกมีธรรมอยู่สี่ประการที่จะสร้างไว้ให้เฮาเกิดความสำเร็จได้ก็คือหนึ่งเฮาต้องมีศรัทธาศรัทธาคือมีความเชื่อมั่นในกรรมเชื่อมั่นในผลของกรรมศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าสองเฮาต้องมีศีลคือการประพฤติดีปานปฏิบัติบ่เบียดเบียนบ่ด่างพร้อยจาคะคือการเสียสละการแบ่งปันการให้ทานด้วยใจของเฮาปัญญา ความเข้าใจฮู้ชัดในเหตุและผล ธรรมะที่ควรปฏิบัติ นี่คือปัญญาที่เกิดขึ้น ผู้ที่ฮู้ธรรมสี่ประการนี้ ย่อมปรารถนาในทางโลกได้อย่างแน่นอน อันนี้ยกมาจาก อังคุตตรนิกาย ในพระไตรปิฎกเนาะ ลองคิดเบิ่งท่านผู้ฟัง อยากมีทรัพย์เฮาก็ต้องเริ่มจากการให้ทาน อยากมีชื่อเสียงเฮาก็ต้องรู้จักคำว่าจาคะคือการ การบริจาคการให้เรื่องจังซั่น อยากอายุยืนต้องเว้นจากการฆ่าสัตว์ เพราะว่าการเบียดเบียนสัตว์เฮ็ดให้เฮานี่อายุสั้น นี่พุทธเจ้าเพิ่นบอกไว้เด้ ถ้าเฮาอยากไปสวรรค์นะ เฮาก็ต้องรักษาศีลให้มั่นคง สั้นๆง่ายๆ แม้แต่ความงามของรูปร่างหน้าตา ก็เป็นเหตุให้เกิดขึ้นได้ อย่างเช่น พระพุทธเจ้าเพิ่นเคยได้ตรัสกับนางมาริกาว่า ถ้าอยากงามต้องเป็นผู้ที่บ่มักโกรธ บ่เกรี้ยวกราด บ่แสดงความบ่พอใจ แม้ว่าเฮาสิถูกด่าถูกดุบ่ขัดเคือง ผู้ที่มีจิตเย็นสงบย่อมมีรูปงามผิวพรรณผ่องใส ก็ไปหาเพิ่มเติมได้ในสัพพุริสธรรมสูตร อยากสิลองถามเจ้าของมือจักเทื่อว่า เฮาอยากได้ผลอิหยังในชีวิต แล้วมื้อนี้เฮาสร้างเหตุที่ตรงและผลที่เฮาอยากได้หรือยัง เฮาอยากรวย สิสุข สิทุกข์ สิหลุดพ้น ล้วนต้องเป็นเหตุที่เฮาต้องเฮ็ด บ่แม่นเพียงแค่ว่าเฮาไปอ้อนวอน ขอพรอย่างเดียว แค่อธิษฐาน ย้อนเพราะว่าผลกรรมเป็นผู้จัดสรร บ่แม่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้อ ให้ทานแบบใดจังสิได้อานิสงส์ใหญ่ ธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นละเอียดลึกซึ้ง แม้แต่การให้ทาน ก็บ่แม่นเรื่องง่ายๆเด้อที่เฮ็ดแบบซี้ ให้คือยังให้ทานคือกัน แต่ว่าผลสิได้อาจสิบ่คือกัน พุทธเจ้าเพิ่นได้ตรัสว่า คนสองคนให้ทานคือกัน แต่คนหนึ่งได้เพียงแค่ผล ผลคือผลใหญ่ อีกคนหนึ่งได้ทั้งผลใหญ่และอานิสงส์ใหญ่ แม่นหยังล่ะคือความแตกต่างวะที่นี่ ต่างกันที่การวางจิตในขณะที่เฮาให้ทาน ถ้าเฮายังให้ด้วยความกลัว ให้ด้วยความหวังอยากได้ ให้ตามประเพณีหรือเพราะว่าให้เพราะอยากมีชื่อมีเสียงไปจั่งซั้น แบบนั้นก็สิได้แค่ผลใหญ่ แต่บ่ได้อานิสงส์ใหญ่ การให้ทานที่มีอานิสงส์ใหญ่ เฮาต้องวางจิตให้ถูกต้อง พระพุทธเจ้านี่ได้แจกแจงไว้ว่า คนเฮานั้นให้ทานด้วยผลต่างๆถึงแปดแบบเด้อทีเด้ มีหยังแหน่ หนึ่ง ให้ย้อนเพราะว่าหวังผลตอบแทน สอง ให้เพราะย้อนความกลัว ย้านตกนรก ย้านสารพัดเรื่องความย้าน สาม ให้เพราะเขาเคย เคยให้เฮามาก่อน ไปจั่งซั้น สี่ ให้ก็ย้อนว่าตอบแทนบุญคุณ ห้า ให้เพราะเชื่อว่าการให้ทานเป็นสิ่งดี หก ให้เพราะว่าสมณะบ่มีรายได้ หุงหากินบ่เป็น เฮ็ดข้าวเฮ็ดนาเฮ็ดหยังบ่เป็น เฮาจึงต้องให้ ข้อที่เจ็ดก็คือให้เพื่อหวังชื่อเสียง แปด ให้ด้วยความปลื้มใจ นี่แปดอย่างของการให้ แต่การให้ที่มีอานิสงส์ใหญ่นี่ คือการให้เพื่อละมลทินในใจเจ้าของ นี่คือการให้ที่ถูกต้อง ให้ด้วยจิตบริสุทธิ์ ต้องการที่จะชำระความตระหนี่ของเจ้าของ บ่มีความผูกพันกับผล บ่หวังสิ่งใดตอบแทน การให้แบบนี้พระพุทธเจ้าเพิ่นก็ตรัสว่าผู้ที่ให้ทานอย่างถูกต้อง พร้อมด้วยความศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ให้ด้วยจิตว่างดี ย่อมสามารถพยากรณ์ตนได้ว่าเป็นโสดาบันได้ อันนี้อ้างจากอังคุตตรนิกาย ในพระไตรปิฎก ส่วนคิดจักหน่อยว่า เฮาลองย้อนไปเบิ่งใจเฮาเบิ่งจักเทื่อหนึ่งว่า ที่เฮาให้นี่ เฮาให้ย้อนอิหยัง ถ้าเฮายังมีความหวัง ความกลัว ความยึดมั่นอยู่ในใจเฮา เออ ก็ให้ไปเถอะ ให้ให้ไปจั่งซั้นแหละ แต่ฮู้ทันใจไว้นำก็ดี แล้วค่อยๆปรับ ค่อยๆฝึก จนถึงมื้อหนึ่ง เฮาจะสามารถรู้จักคำว่าให้ด้วยการละล้างความตระหนี่ได้ นี่ทานที่พระพุทธเจ้าบอกว่าคือการให้นี่ ให้คือละความตระหนี่ของเจ้าของไป ทานเนี่ยบ่ได้เฮ็ดให้คนรวยขึ้น ที่ทรัพย์ที่เฮาให้ แต่เฮ็ดให้จิตใจของเฮานี่รวยขึ้นอย่างประเสริฐ ความจริงหลังความตาย ฟังพุทธเจ้านี่เพิ่นได้เล่าเองว่า หลายคนเข้าใจว่าเฮาเฮ็ดดีแล้วก็ต้องได้ดีแน่นอน เฮาสวดมนต์ไหว้พระใส่บาตรก็น่าสิได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกแน่แท้ แต่ฮู้บ่ว่าพระพุทธเจ้านี่ตรัสไว้ชัดเลยว่า มนุษย์ที่ตายไปแล้ว กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกนั้น มีน้อยเดียว ยิ่งกว่าน้อยอีก พระองค์นี่สมัยนั้นเพิ่นได้หยิบเอาเศษดินขึ้นมาจากปลายเล็บเจ้าของ แล้วถามสาวกว่า ดินที่ปลายเล็บเนี่ยกับดินทั่วแผ่นดินใหญ่ อันใดมันหลายกว่ากัน สาวกตอบว่า ก็ดินทั่วแผ่นดินนั่นแล้วพระเจ้าค่ะ หลายกว่า พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสว่า เปรียบได้กับจำนวนมนุษย์ที่ตายไปแล้ว กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเด้อ มีหน่อยซ้ำกับดินที่ปลายเล็บเท่านั้นล่ะ อันนี้พระพุทธเจ้าเพิ่นยกตัวอย่างโอ้การเกิดของคนเฮานี่ที่สิได้เกิดมาเป็นมนุษย์ยากแสนยากเด้เด้อ้างอิงมาจากสังยุตตนิกายเนาะสลายตนวรรคเล่มที่สี่สิบเจ็ดในพระไตรปิฎกไปเบิ่งเพิ่มเติมได้แล้วคนส่วนใหญ่นี่เขาเจ้าไปแล้วนี่เขาไปไสกันหลังจากละโลกนี้ไปแล้วพุทธเจ้าตรัสว่าทรงฮู้ด้วยจตุปาตญาณว่าสัตว์ทั้งหลายที่เฮ็ดกรรมไว้แบบใดตายแล้วสิไปเกิดในภพภูมิใดไปเป็นนรกเดรัจฉานเปรตอสุรกายหรือเทวดามนุษย์พรหมและพระองค์ได้สรุปเลยเลยว่าส่วนใหญ่แล้วนี่ตกไปสู่กำเนิดต่ำๆนั่นก็คือนรกเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยมากกว่าสิได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกท่านผู้ฟังครับเฮาลองคิดเบิ่งว่าเฮาสิเชื่อไผบอกหรือว่าเฮาเคยฟังพระพุทธเจ้าบอกเองลองวางความเห็นของเฮาเองก่อนว่าเวลาเฮาฟังคำของพระพุทธเจ้าที่เพิ่นตรัสไว้ตรงๆนี้บ่มีการคาดเดาบ่มีการเสริมเติมแต่งนี่ถ้าเฮารู้แน่ชัดแล้วว่าการกลับมาเกิดเป็นมนุษย์นั้นยากแสนยากแค่ไหนแล้วเฮายังสิมาประมาทอยู่ในชาตินี้อยู่บ่ฮึเพราะฉะนั้นเกิดเป็นมนุษย์เพลิดเพลินได้แต่ให้มีสติอย่าหลงอยู่กับความเพียรของเจ้าของตั้งมั่นให้ดีเพราะว่าเฮาสิมีโอกาสได้กลับมาเกิดมนุษย์นี่ยากแสนยากแท้เด้ลองหลับตาเบิ่งเป็นหยังว่านึกภาพเบิ่งเจ้าของตอนลมหายใจสุดท้ายเฮานี่กำลังสิไปไสถ้าเกิดว่าเฮาบ่มีบุญถ้าบ่มีธรรมะล่ะว่าที่นี่หลายคนก็สิเชื่อว่าเฮ็ดบุญแค่บางครั้งก็พอแล้วแต่พระพุทธเจ้าบอกว่าแค่เชื่อโดยบ่บ่เข้าใจและบ่ลงมือทำนั่นแหละคือกับดักของสังสารวัฏเด้อชีวิตนี่บ่ฮู้ว่าสิไปตอนใดแต่สิ่งที่แน่นอนก็คือก็คือความตายตายแน่นอนเมื่อเฮามีโอกาสได้เกิดเป็นมนุษย์อีกเทื่อนึงแล้วนี่น้อยยิ่งนักเด้อที่ได้กลับมาเกิดอีกเพราะฉะนั้นเฮาอย่าไปฆ่าเวลาชีวิตของเจ้าของด้วยความประมาทเลยเพราะเมื่อเฮาตายไปก็สิบ่มีไผมาซอยเฮาได้บ่มีฮอดเทพบ่มีฤาษีบ่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อิหยังหม้องใดหรอกนอกจากกรรมที่เฮาได้เฮ็ดไว้ด้วยโตของเฮาเองฉะนั้นก็ขอให้จงใช้ความเป็นมนุษย์ในชาตินี้ให้คุ้มค่าที่สุดเพราะครั้งหน้านั้นเฮาอาจสิบ่มีโอกาสได้มีอีกแล้วก็เป็นได้สัตว์เวียนว่ายตายเกิดบ่แม่นวิญญาณผู้ใดเจ้าว่าปู่ย่าตายายเฮาก็จะได้ยินคำของเฮาแล้วว่าวิญญาณมีการเวียนว่ายตายเกิดล่องลอยกันบ่แม่นจั่งซั้นเพราะเฮาได้ศึกษาคำของพุทธเจ้าก็ได้เข้าใจว่าวิญญาณบ่แม่นแนวนั้นมีคนหลายคนมักสิบอกกันว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิด ฟังเบิ่งแล้วก็คือยังสิถูกอยู่นั่นล่ะแต่ว่าในพระไตรปิฎกบ่แม่นแบบนั้นพระพุทธเจ้าเพิ่นได้ตรัสสัตว์ว่าผู้เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี่คือสัตว์บ่แม่นวิญญาณคำว่าสัตว์คือสัตตานังในภาษาบาลีเนาะพระองค์เพิ่นได้ตำหนิภิกษุชื่อว่าสาติเกวัตบุตรนะอย่างรุนแรงย้อนเพราะว่าเขาเข้าใจผิดว่าวิญญาณนี่เองที่แล่นไปเกิดในภพโน้นภพนี้พระพุทธเจ้าตรัสว่าวิญญาณเกิดย้อนเพราะเหตุปัจจัยเมื่อเหตุปัจจัยนั้นดับวิญญาณก็ดับบ่มีตัวตนถาวรวิญญาณบ่แม่นสิ่งที่เวียนว่ายตายเกิดแต่ส่วนคำว่าสัตว์นั้นที่พระองค์ใส่ก็คือหมายถึงผู้ที่มีความพอใจความยึดมั่นความกำหนัดคล่องแคล่วในขันธ์ทั้งห้าก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นเองสัตว์จึงได้หมายถึงผู้ที่มีความติดอยู่ติดอยู่ในสิ่งเหล่านี้และเมื่อเฮายังติดอยู่นั้นจึงต้องเวียนว่ายต่อไปที่บ่มีความว่าสิ้นสุดในสังสารวัฏนี้เข้าใจให้ถูกแล้วเฮาก็สิรอดหากยังเข้าใจผิดคำว่าวิญญาณเป็นตัวตนเฮายังอยู่ในความหลงและก็สิบ่มีมื้อพ้นจากวัฏสงสารนี้ได้เลยแต่หากเข้าใจว่าวิญญาณเป็นเพียงกระแสปรุงแต่งที่เกิดจากเหตุแล้วเฮาก็สิเริ่มเห็นธรรมเห็นสัตว์ในตัวเฮาเห็นความยึดมั่นถือมั่นที่เฮาต้องปล่อยวางความรู้แบบนี้บ่แม่นแค่รู้เพื่อเข้าใจแต่รู้เพื่อเอาตัวรอดจากการเวียนว่ายตายเกิดอีหลีในภพชาตินี้